สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็มานอกสถานที่อีกครั้งนะครับหวังว่าจะไม่มีเสียงลมดังๆนะครับเหมือนครั้งที่แล้ววันนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ภายในบ้านร่มเย็นนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ในอนาคตเราจะทำเป็นบ้านผู้สูงอายุนะครับที่นี่จะสร้างเป็นนิเวศอธิษฐานของผู้สูงอายุนะครับขออธิษฐานเผื่อโครงการนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีเวลาได้แพลนงานให้มากขึ้นนะครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยกับพี่น้องเรื่องสถาบันครอบครัวผมคิดว่าช่วงโควิด -19 เนี่ยเรามีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วยกันเยอะมากนะครับก็ เป็นเวลาที่เราจะสร้างความแน่นแฟ้นในขณะเดียวกันก็คงจะเหมือนกับลิ้นกับฟันนะครับที่จะมีการกระทบกันบ้างเป็นของปกติแต่ว่าผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับว่า ชีวิตสมรสนั้นคืออะไรนะครับในพระคัมภีร์ในมาลาคีนะครับบทที่2ข้อ14กล่าวไว้ว่า ชีวิตสมรสนั้นเป็นพันธสัญญานะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนด้วยกันนะครับผมจะแบ่งปันว่าพันธสัญญานั้นคืออะไรนะครับในมาลาคีบทที่2ข้อ14ได้กล่าวว่าเพราะว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างท่านกับภรรยาคนที่ท่านได้เมื่อหนุ่มนั้นแม้ว่านางเป็นคู่เคียงของท่านและเป็นภรรยาของท่านตามพันธสัญญาท่านก็ทรยศต่อนางนะครับไอ้คำว่าทรยศต่อนางนี่ก็เป็นอีกบริบทหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงอันนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานนะครับของชนชาติอิสราเอลโดยเฉพาะสามีนะครับที่ทรยศนะครับต่อภรรยาพระเจ้าจึงไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าในที่ผมเอาข้อพระคัมภีร์นี้มาเพื่อที่จะบอกพี่น้องว่าพระเจ้าได้สร้าง สถาบันครอบครัวตามพันธสัญญาของพระเจ้าเราจะมา ศึกษาด้วยกันนิดหน่อยนะครับว่าพันธสัญญานั้นคืออะไรนะครับเราจะต้องเรียนจาก พันธสัญญาแรกระหว่าง อับราฮัมกับพระเจ้านะครับขอให้เปิดไปในปฐมกาลนะครับถ้าพี่น้องมีเวลาบทที่15ตั้งแต่ข้อ5ลงไปผมจะไม่มีเวลาอ่านทั้งหมดแต่จะเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าในตั้งแต่ข้อ5พระเจ้านำอับราฮัมออกมาใช่ไหมครับและดูดวงดาวพระเจ้าบอกให้อับราฮัมนับดวงดาวทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็บอกกับอับราฮัมว่า เท่าที่เจ้านับเนี่ยพงพันธุ์ของเจ้าจะมากมายขนาดนั้นนะครับและพระเจ้านะครับเป็นพระเจ้าที่รักษาพันธสัญญานะครับเรารู้หลังจากนั้นนะครับแต่ว่า ในสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกอับราฮัมอับราฮัมก็ถามพระเจ้าว่าและข้าพเจ้าจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับพระเจ้าจึงสั่งให้อับราฮัมไปเอาเครื่องบูชามาและก็ผ่าครึ่ง ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจhistory ของชนชาติอิสราเอลนะครับ เวลาเขามีพันธสัญญากันเนี่ยเขาก็จะแบ่งศพออกเป็นสองครึ่งและทั้งคู่นะครับที่ทำพันธสัญญาก็จะเดินผ่าน นะครับ เหมือนกับว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันเอาชีวิตวางไว้ที่นั่นถ้าใครผิดพันธสัญญาก็จะเหมือนกับเสียชีวิตไปนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมแต่สิ่งที่ พันธสัญญานี้ที่มัน special มากสำหรับอับราฮัมคือพระเจ้าเป็นคนเดียวที่เดินผ่านนะครับในข้อที่ 17 ถึง 18 เนี่ยพี่น้อง เมื่อดวงอาทิตย์ตกและมืดมิดก็มีเตาที่ควันพุ่งอยู่และคบเพลิงเลื่อนลอยมาระหว่างกลางซีกสัตว์เหล่านั้น ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัมว่าเรามอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าแล้ว นี่เป็นเขาเรียกว่า unconditional นะครับพันธสัญญาที่ไม่มีขอบเขตเลยเพราะพระเจ้าเป็นคนฝ่ายเดียวที่สัญญาและพระเจ้า กำลังบอกอับราฮัมว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่รักษาพันธสัญญาของเจ้าถึงแม้ว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะไม่รักษาพันธสัญญาเราจะรักษาไว้เราเห็นที่เป็นจริงแล้วนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าได้preserve หรือปกป้องชนชาติอิสราเอลนะครับเรารู้ว่ามีการล้าง ชนเผ่าของอิสราเอลมามากมายตั้งแต่ ประเทศอัสซีเรียลงมาจนถึงฮิตเลอร์นะครับพี่น้องครับเราเห็นมีการกดขี่มีการพยายามล้างพงพันธุ์ของเขาอยู่หลายครั้งแต่พระเจ้าปกป้องและพี่น้องจะเห็นพระเจ้าจะปกป้องจนพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้ามีไว้พระเจ้าเราเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญานะครับผมออกนอกเรื่องไปนิดนึงแต่ว่าที่ผมจะกล่าวให้พี่น้องฟังว่าพันธสัญญานั้นคือการเอาชีวิตเป็นเดิมพันเอาชีวิตวางเอาไว้ที่นั่นกำลังบอกว่าชีวิตที่ตนเองมีอยู่เนี่ยหมดสิ้นไปแล้วนะครับชีวิตต่อไปนี้ที่อยู่ก็เพื่อคนที่เราทำพันธสัญญาไว้ด้วย นะครับ ถ้าเราเอานี่มาประยุกต์ใช้กับชีวิตสมรสที่พระเจ้าบอกในมาลาคีว่าชีวิตสมรสนั้นเป็นพันธสัญญานั่นหมายความว่าอะไรครับพี่น้อง มันก็หมายความว่าต่อไปนี้ ผมสามีชีวิตเก่าได้ตายไปแล้วต่อไปนี้ชีวิตผมมีเพื่อภรรยา ภรรยาก็เช่นกันนะครับบอกว่า ชีวิตนี้ ของดิฉันหมดแล้วจบแล้วตายไปแล้วต่อไปนี้มีชีวิตเพื่อสามีเพราะฉะนั้นสองคนก็จะมาร่วมกันสองซีก มาเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือพันธสัญญาที่พระเจ้ากล่าวถึงนะครับสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับแต่มารซาตานมันจะพยายามมาแยกเราออกนะครับพี่น้องครับพี่น้องทราบใช่ไหมครับว่า ชีวิตสมรสเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นพระเจ้าเป็นคนคิดนะครับใน ปฐมกาลบทที่2เนี่ยหลังจากพระเจ้าสร้างโลกเรียบร้อยแล้วสร้างอาดัมขึ้นมาพระเจ้าบอกว่า อาดัมไม่ควรจะอยู่คนเดียวใช่ไหมครับไม่สมบูรณ์เราจะหาผู้อุปถัมภ์ ที่เหมาะสมให้ พระเจ้าเป็นคนตั้งสถาบันครอบครัว เพราะฉะนั้นพระเจ้า มีสิทธิ์ที่จะบอกเราว่า ชีวิตสมรสคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมแบ่งปันมาเนี่ยชีวิตสมรสคือการไม่เห็นแก่ตัว คือการตายจากตัวของตัวเอง และมีชีวิตเพื่อ ครับคนที่เรารัก คนที่เรามาทำพันธสัญญาร่วมกันนะครับ หวังว่าพี่น้องจะเห็นและเข้าใจนะครับ ถ้าเรากลับไปในตัวอย่างที่ผมให้เป็นลิ้นกับฟันเนี่ยนะครับ ถ้าลิ้นนะครับบอกว่า ผมจะต้องระวังฟันนะครับ และถ้าฟันบอกผมจะระวังลิ้น มันก็จะอะไรครับซิงกันตลอดใช่ไหมครับ จะไม่มีการ ชนกัน จะไม่มีการกัดกัน เพราะว่าเราอะไรครับจดจ่ออยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลา ถ้าเราเห็นแก่ตัวนะพี่น้องครับ ก็จะไม่เห็นซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ ก็จะชน กันตลอดเวลานะครับ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เพราะสิ่งนี้สำคัญ ถ้าสถาบันครอบครัวอ่อนแอลงคริสตจักรก็จะอ่อนแอลงเช่นกันนะครับ ผมอธิษฐานนะครับ ให้พี่น้อง จดจ่อซึ่งกันและกัน พี่น้องจะใช้ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
จะรวมรักเราสองคนเป็นหนึ่งเดียว และพร้อมจะฝ่าฟัน ทุกอย่าง จะให้สัญญาว่าเธอจะมีฉัน ไม่ห่างแม้ลำบากเท่าไร จะอยู่เคียงกับเธอ